Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ค่ะ
วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมโครงการมอบนโยบายและรับฟังความคิดเห็นการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวในส่วนภูมิภาค โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยตรวจติดตามการดำเนินการโครงการดังกล่าว พร้อมด้วยนายบุญส่งทัพชัยยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงาน และผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงแรงงาน และเรือเอกสาโรจน์ คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายสุวัฒน์จันทร์สุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช และหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้นำชุมชนในพื้นที่ และลูกจ้างต่างด้าวเข้าร่วมกิจกรรม โดยได้พบปะผู้ประกอบการนายจ้าง เพื่อมอบนโยบายและรับฟังความคิดเห็นการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว ทั้งนี้ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ร่วมจัดนิทรรศการด้านความปลอดภัยในการทำงาน ณ บริษัทนครศรีพาราวุธจำกัด อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เพื่อถอดบทเรียนการช่วยเหลือผู้ประสบภัย และรับมอบนโยบายแก่หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีมีเรือเอกสาโรจน์ คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด ในการนี้นายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงาน ได้บรรยายพิเศษหัวข้อ แนวการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงแรงงานตามแนวคิด เอ็ม โอ แอล Trust ยอมรับเชื่อมั่นไว้วางใจ และติดตามผลการดำเนินงานตามข้อสั่งการนายกรัฐมนตรี ณ ห้องโนรา โรงแรมราวดี อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และนางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมพิธีเปิดงานโอท็อปภูมิภาคจังหวัดนครศรีธรรมราช มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการพัฒนาสินค้า หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับสินค้าโอท็อป และเป็นแหล่งเรียนรู้ในการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ณ เวทีกลางภายในงานโอท็อปภูมิภาค ลานอเนกประสงค์ และลานจอดรถด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครศรีธรรมราช ตำบลนาสาร อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้กลุ่มงานความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน เข้าร่วมฟังการชี้แจงโครงการได้รับการจัดสรรดอกผลของกองทุนเงินทดแทน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการส่งเสริมและป้องกันเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเจ้าหน้าที่ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ด้วยโปรแกรม Zoom Meeting โครงการที่ได้รับการจัดสรรประกอบด้วย โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนความปลอดภัยในการทำงานเชิงรุกของสถานประกอบกิจการประเภทการก่อสร้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และโครงการสร้างองค์ความรู้ด้านความปลอดภัยในการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเพื่อลดสถิติการประสบอันตรายจากการทำงานในสถานประกอบกิจการ โดยมีนางสาวสุวดีทวีสุข ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานเป็นประธานเปิดการประชุม วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวสิริวรรณรัตนบุรี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายณัฐวัฒน์พละเรือง นักวิชาการแรงงาน ร่วมตรวจบูรณาการการตรวจแรงงานในเรือประมงทะเล กับหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลสิชล พร้อมด้วยสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานครศรีธรรมราช และสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยนำเรือตรวจประมงทะเล สองศูนย์เจ็ด ออกบูรณาการตรวจแรงงานประมงทะเล จังหวัดนครศรีธรรมราช ตรวจเรือประมงพาณิชย์จำนวน เจ็ด ลำ ลูกเรือทั้งหมด ยี่สิบสอง คนเป็นสัญชาติไทยทั้งหมด ผลการตรวจเรือทั้ง เจ็ด ลำ ได้ปฏิบัติถูกต้อง ไม่พบการใช้แรงงานเด็ก ไม่พบการใช้แรงงานบังคับ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวปิยณัฐ อินทวงศ์ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมหลักสูตร ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และหนังสือเวียนต่างๆที่เกี่ยวข้อง สำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานหรือผู้ที่เกี่ยวข้องด้านการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุของหน่วยงานของรัฐในส่วนภูมิภาค อบรมผ่านออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนางสาวธัญพรคงเพชร คลังจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในการอบรม วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวสิริวรรณรัตนบุรี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการกำกับติดตามผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ ห้า สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสุวัฒน์จันทร์สุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมศรีวิชัย ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชายลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยนายนพดลจิตบรรจง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายมารุตพงษ์คงเขียว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสุวัฒน์จันทร์สุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในการประชุม ในการประชุมได้มีการเสนอข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการพัฒนาหรือดำเนินงานด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน การลดสถิติการประสบอันตราย เนื่องจากการทำงานในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราช มีผู้เข้าร่วมการประชุมจำนวน สิบแปด คน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช